นะครับต้องมี passion เป็นจุดเริ่มต้น อันนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าไม่มีตรงนี้เนี่ยไม่มีทางที่เราจะไปไหนได้ไกลหรอกครับ ตอนที่ผมทำงานอยู่ที่ NASA เนี่ยสิ่งที่ NASA ได้ปลูกฝังให้ผม มากที่สุดคือการฝันกลางวัน นะครับ ความหมายมันคืออะไรครับ ความหมายก็คือว่า ต้องมีการวาดภาพถึงอนาคตที่มันเหลือเชื่อ คือคิดแล้วเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ ถ้ามันเป็นไปได้เนี่ยมันอาจจะต้องเป็นอีกสัก 20-30 ปีข้างหน้า ยกตัวอย่างสิ่งที่ทีมงานของ NASA คิดและเป็นรากฐานสำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงของมวลมนุษย์เราเนี่ยนะครับสองอย่างที่เห็นคือไม่ใช่ไปดาวอังคารหรือไม่ใช่ไปดวงจันทร์นะครับ อย่างแรกก็คือเรื่องของอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตเนี่ยจริงๆเนี่ย มาจากทางทหารทาง military เขาใช้อยู่ในระดับหนึ่ง แล้วตอนหลังเนี่ยก็เอามาใช้กับทางด้าน commercial ซึ่งผมจำได้ว่าในปีตอนที่เขาเอามาประกาศใช้ในปี 1995 เนี่ย